ธนาคารทำไม จะต้องให้คนที่ไปใช้บริการเนี่ยขีดค่าคำว่า ชาวพุทธ แล้วเป็นมานานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นในเมื่อรัฐบาลออกนโยบายให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับประชาชน เพราะฉะนั้นคนทุกคนไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามก็ต้องมีสิทธิ์เมื่อมีสิทธิ์การแสดงว่าเป็นชาวพุทธก็ต้องได้รับ สิทธินั้นไม่ใช่ว่าพอเป็นชาวพุทธแล้วก็ไม่ได้รับต้องสละสิทธิ์ นี่ครับเพราะคนที่สั่งเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอ้พวกกบฏมุสลิมที่มันเหิมเกริมมันมีอำนาจอยู่ในธนาคารนั้นๆเมื่อเรามีหลักฐาน ไม่ใช่คำบอกเล่าเนี่ยเป็นคลิปเสียงเนี่ย สมมุติเป็นธนาคารไหนทำแบบนี้เราก็จะต้องไปสำนักงานใหญ่ของธนาคารนั้นเลยไปถามกรรมการผู้จัดการเลยว่า คุณออกนโยบายแบบนี้มา คุณสั่งไปใช่ไหม ที่ไม่ให้ชาวพุทธระบุว่าเป็นชาวพุทธถ้าระบุว่าเป็นชาวพุทธ ต้องสละสิทธิ์มันเริ่มรุกคืบ แล้วก็ทำให้ชาวพุทธกลายเป็นชนชั้นสอง ถ้าเป็นชาวพุทธไม่ได้รับสิทธิ์อย่างนี้ไอ้พวกที่มัน มีศรัทธาต่อพระศาสนาแบบกระพร่องกระแพร่งหรือพุทธในทะเบียนบ้านเนี่ย มันก็ย้ายไปเข้ามุสลิมกันหมดสิครับนี่เป็นการเพิ่มจำนวนประชากรมุสลิมโดยที่มันใช้เงินภาษีของพวกเราเห็นความอัปรีของมันไหมครับทุกท่าน